ไม่มีคนดูแลเครื่องต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าทำไมโรตารี่จะต้อง เข้าไปเข้มงวดกับเรื่องพวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าเงินที่เรามาทำโครงการ เราใช้เงินของคนทั่วโลกมาทำเพราะนั้นเราต้องดูแลอย่างดี วันนี้ผมบอกทางผู้ประสานงานที่อยู่ในท้องถิ่นว่า จากประสบการณ์ที่เราทำมา 13 โรงเรียนแรกผมไม่นับอดีตเพราะอดีตนั้นล้มเหลวมา 13 โรงเรียนแรกที่เราทำแล้วเรามาพัฒนาสู่ 5 โรงเรียนที่ 2 เรากำลังพัฒนาสู่ 4 หรือ 5 โรงเรียนที่ 3 พัฒนาต่อไปในลักษณะ 1 ป้องกันระบบ ไฟฟ้า ประเภท ไฟตก เราจะหาทางป้องกันแล้ว นี่คือระบบที่ 3 แล้ว เพื่อจะต่อยอดของเก่าออกไป นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะมองเพราะจาก ครั้งที่ 1 มาครั้งที่ 2 แล้วไปครั้งที่ 3 ดังนั้นโครงการที่เราจะทำต่อไปนี้นั้นเราต้องพิจารณา ให้ดีให้รอบคอบ มีสมาชิกตั้งคำถามว่าทำไมเราเลือกโรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะมีจำนวนนักเรียนเยอะ และเป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ทำไมเราไม่ไปเลือกโรงเรียนขนาดมีนักเรียนประมาณ100 กว่าคน ที่เป็นโรงเรียนเล็กๆไกลๆผมเรียนตรงๆนะครับ ศักยภาพการดูแลแตกต่างกันอย่างมาก เพราะโรงเรียนที่มีคนแค่100มีนักเรียนอยู่100คนมีครูอยู่ประมาณ10คนศักยภาพการดูแลโครงการที่เราจะไปให้ ที่จะให้มีการต่อยอดทำไม่ได้ กับโรงเรียนที่มีโรงเรียนขนาดสัก 300-400 คน 500-600 คนแล้วมีครูจำนวนมาก สัก20คนขึ้นไปการต่อยอดโครงการจะมีมากกว่าโครงการขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นการใช้เงินมูลนิธิเราต้องแยกเป็น2ส่วน ส่วนที่1คือการใช้เงินที่เราทำโครงการขนาดเล็ก ที่เรารู้จักในนามของ District Grant อีกส่วนหนึ่งคือ Global Grant ต้องเป็นโครงการขนาดใหญ่วันนี้เรากำลังทำโครงการขนาดใหญ่ เราต้องแยกให้เป็นแยกให้ออกนะครับนี่คือสิ่งที่มันแตกต่าง ดังนั้นวันนี้ที่สื่อให้กับทุกๆท่านฟัง สื่อตั้งแต่มีคำถามจากสมาชิกโรตารี่ด้วยกันเอง สื่อตั้งแต่วันนี้ผลของการไปเยี่ยมโรงเรียนที่เรามั่นใจเราคิดว่ามันดีแล้วเราก็ยังประสบปัญหา เราก็ต้องมาวางทางแก้เพื่อให้อยู่ในขั้นตอนที่2คือความต่อเนื่อง สื่ออันที่3ผมกำลังสื่อให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนใหม่ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการคัดเลือกของสโมสรในท้องถิ่นว่า ถ้าท่านรับที่จะรับโครงการภาระท่านเยอะ เมื่อภาระท่านเยอะท่านพิจารณาดีๆ เพราะหลายโรงเรียน พอรับไปแล้ว ท้อเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ที่มาสื่อเราต้องการสื่อให้ละเอียดอย่างนี้เพื่อให้ทุกคนตัดสินใจ นะครับสิ่งที่โรตารี่จะให้นั้นเราให้เครื่องกรอง ผมถือว่าเป็นเครื่องกรองระบบที่ เอาเป็นว่าเครื่อง ผลิตน้ำออกมาแล้วดีกว่ายี่ห้อดังๆที่ขายอยู่ในตลาดก็แล้วกัน คุณภาพดีกว่าเยอะ เอาน้ำในตลาดยี่ห้อดังๆที่เป็นสัตว์2ตัว3ตัวนั่นแหละไปเทียบกับเรา ไปวัดผลออกมาแล้วของเราดีกว่าเยอะ นะครับดีกว่าเยอะเพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราให้ถึงขนาดนั้น แต่โรงเรียนต้องรับผิดชอบหนึ่งต้องเป็นผู้หาสถานที่พร้อมล้อมรั้ว ไอ้ที่ล้อมรั้วอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังไม่อยากให้ใครมายืมไปใช้ ข้อที่2โรงเรียนจะต้องมีกรรมการและวางแผนต่อยอดโครงการ เหตุผลต่อยอดผมมีอยู่2ข้อด้วยกัน ข้อที่1ท่านจะมีเงินบำรุงรักษา ข้อที่2ข้อที่1บำรุงรักษาข้อที่2ถ้าท่านต่อยอดอย่างตัวอย่างโรงเรียนที่ผมยกให้ท่านดู เขามีเงินส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ซึ่งวันนี้ผมผู้ในการโรงเรียนคุยกับผมว่าจะนำเงินส่วนนี้ไปพัฒนาการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการให้ทุนการศึกษาหรืออาหารกลางวันเด็กนักเรียนซึ่งตรงตามวัตถุประสงค์เราเราก็จบเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราให้สิทธิการบริหารเงินอยู่กับโรงเรียนเท่านั้นเราไม่ได้เข้าไปยุ่งเราเพียงแต่ขอเข้าไปดูเท่านั้นเอง และประการสุดท้ายก็คือ เด็กนักเรียนของท่าน เพราะที่บางใหญ่ผู้อำนวยการที่ผมบอกว่านักพัฒนาตรงไหนรู้ไหมครับ ห้องเรียนทุกห้อง ผู้อำนวยการโรงเรียนต่อก๊อกน้ำไปในห้องเรียนหมดเลย เด็กไม่ต้องเดินมากินข้างนอกกินในอยู่ในห้องนอกห้องเรียนเลยสามารถกดน้ำดื่มได้กินในนั้นเลย ผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาไปถึงขนาดนั้นแล้ว ว่าทุกห้องเรียนมีน้ำดื่มไม่ต้องเดินเป็นก๊อกให้เปิดดื่มได้เลย ครับอันนี้คือสิ่งที่จะสื่อให้ทุกๆท่านฟังแล้วท่านพิจารณาเองว่าจะยังไงต่อ หรือถ้าใครมีคำถามก็เชิญครับ
เชิญครับทางโรงเรียนนะทางโรงเรียนเชิญเลยครับ
อยากให้โรงเรียนสอบถามนะครับสำหรับโรงเรียนใหม่นะครับ
ใครต้องครับ สอบถามเลยครับ
แล้วก็โรงเรียนเก่าที่ท่านเจอปัญหาอยู่นะครับ รวมถึงสโมสรในพื้นที่ที่ยังมีข้อกังขาให้สอบถามเลยนะครับท่านภาค
มีอะไรไหมครับ
ไม่มีนะครับตกลงไม่มีนะครับ เชิญเลยครับใครมี
เชิญครับเชิญเชิญ
ครับ ถามเยอะๆก็ได้ครับ
เชิญ
เมื่อกี้ที่ถามบอกว่าน้ำที่ผลิตออกได้มาเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีที่สุดนะฮะผมอยากทราบว่าแหล่งน้ำดิบในโรงเรียนข้างนอกจาก ดีที่สุดก็คือเอาจากไหนครับ เป็นน้ำบาดาลน้ำประปาหรือประปาหมู่บ้านหรือจากที่ไหนครับ
ท่านต้องแยกแยะในส่วนของข้อที่หนึ่งน้ำประปาของท่านหมายถึงน้ำประปาอะไรเพราะว่าวันนี้ผมสับสนกับน้ำพวกนี้แหละ เพราะผมไปที่หนึ่งเขาเรียกว่าน้ำประปาภูมิภาคผมถามว่ามาจากไหนเขาบอกดูจากใต้ดินไปอยู่ในแท้งนั่นแหละก็น้ำประปาภูมิภาคผมก็เลยงงว่าไอ้นั่นเรียกว่าประปาภูมิภาคเหรอเพราะถ้าภาษาผมเรียกว่าน้ำบาดาล
น้ำบาดาลน้ำประปา
ถูกไหมครับเพราะนั้นส่วนใหญ่ในชนบททั้งหลายที่ผมไปนะครับส่วนใหญ่ก็คือน้ำบาดาล ก็คือน้ำบาดาลมาที่มาดาลเป็นน้ำจากใต้ดินขึ้นมาแล้วในน้ำใต้ดินเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะไป เราจะตรวจเช็คน้ำก่อนที่เราจะออกแบบเครื่องออกมาครับ เพราะฉะนั้นเราจะผลิตน้ำออกมาที่ผ่านมาตรฐานอย.เลย
มีความจำเป็นแค่ไหนในการที่จะขออย.เพราะว่าโรงเรียนก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำการขอพอปัจจุบัน
เราไม่ได้จะขออย.แต่เราผลิตออกมาให้เป็นคุณภาพที่จะขออย.ได้ส่วนโรงเรียนจะขอไม่ขออยู่ที่โรงเรียนไม่ใช่อยู่ที่เรา เพราะโรงเรียนจะขอถ้าโรงเรียนอยากจะทำเป็นธุรกิจขนาดเล็กโรงเรียนก็ขออย.ได้แต่การขออย.มันไม่ใช่ คือ นอกจากเครื่อง มันยังเป็นเรื่องของห้อง นะครับใครที่อยู่วงการจะรู้ว่าถ้าเป็นการขออย.ตัวห้องพักนั้นตัวห้องนั้นจะต้องแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วต้องปิดมิดชิด แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าโรงเรียนต้องสร้างอย่างนั้นเพราะว่าการไปสร้างอาคารอย่างนั้นต้องใช้งบอย่างน้อย 300,000 บาทซึ่งเราก็บอกไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นถ้าไม่ขออย.ขายว่าทำน้ำได้ไหมก็2โรงเรียนก็ขายได้ตั้ง 3-4 หมื่นบาท เพราะฉะนั้นอยู่ที่โรงเรียนครับไม่ได้อยู่ที่เราเราไม่ได้บังคับให้โรงเรียนขออย.แต่คุณภาพที่ทำมา เอาเฉพาะคุณภาพน้ำนะผ่านขออย.ได้ เพราะน้ำที่ขออย.ได้ก็คือน้ำที่เราดื่มได้เท่านั้นเองครับ เพราะขออย.ไม่ได้ก็ดื่มไม่ได้ บางคนผมเรียนตรงๆนะครับบางคนก็คิดน้ำเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ง่ายครับถ้าอยู่ในกรุงเทพง่ายมากเลยอ่ะ ซื้อเครื่องกรอง ในแมคโครสักตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปผ่านน้ำประปาในกรุงเทพนะดื่มสบายแล้ว ที่นี่ยังเบากว่าสุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานีหนักกว่านี้อีก สุราษฎร์ธานีนี่หินปูนเยอะมาก สุราษฎร์ธานี3ถังที่ผมบอกคุณเมื่อสักครู่นะมันมีถังคาร์บอนถังแมงกานีสถังเรซินใช่ไหมครับ สุราษฎร์ธานีเนี่ยทั้ง3ถังเป็นเรซินหมดเลยครับ เพราะหินปูนเยอะมาก เราดีไซน์ตามหน้างานเลยครับรื้อกันหน้างานเลย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะยืนยันอย่างนี้ก็คือว่า เครื่องกรองน้ำที่เราจะให้รอบนอกคือตีวงตัวนครศรีธรรมราชออกไปมากกว่า50กิโลเมตร ออกไปรอบนอกทั้งหมดนะครับ เครื่องกรองน้ำขนาดเล็กใช้ไม่ได้ ผมบอกท่านอย่างนี้ก็แล้วกันท่านจะต้องใช้เครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่ ถ้าท่านใช้เครื่องกรองน้ำขนาดเล็ก ท่านทำใจได้เลยว่าท่านเตรียมไปเก็บเป็นเศษขยะได้ เพื่อเนื่องจากการประสานงานกับต่างประเทศนั้นผมเคยคุยกับต่างประเทศอย่างนี้นะครับ ตอนที่เราทำโครงการ เราเคยทำโครงการที่เราใช้เงินเพียงแค่ 20,000 บาทเราซื้อเครื่องกรองน้ำได้เครื่องหนึ่ง แล้วพอวันหนึ่งเราทำโครงการใหม่ เราต้องใช้เงิน เกือบ 300,000 บาทในการหนึ่งเครื่อง จาก 20,000 บาทเราขยับเป็น 300,000 บาท คนให้เงินคนเดียวกันเขาถามผมว่า ทำไมเมื่อ2 ปีแล้วเราใช้เงินแค่ตรงเนี้ยทำไมเราซื้อเครื่องกรองน้ำได้ เราต้องเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ทางการวิเคราะห์พร้อมกับคำชี้แจงให้กับเขา เปรียบเทียบให้เขาดู พอเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็เชื่อว่าทำไมเราต้องใช้เงินขนาดนั้นคำถามที่สองเขาถามกลับมาว่าแล้วที่เขาให้มาก่อนหน้านี้เป็น100 เครื่องอ่ะ เป็นอย่างไร ผมบอกคุณจะเอาความจริงหรือเอาความเท็จล่ะ ผมถามเขาอย่างนั้นเขาบอกเอาความจริงเพราะว่าตอนนี้เหลือไม่ถึง 20% เขาบอกในฐานะที่เขาเป็นผู้ให้เงินถ้าเราตอบเขาอย่างนั้นเขาเสียใจนะ เขาเสียใจเพราะเขาให้เงินมา เครื่องละ 20,000 บาททำมา100 เครื่องท่านคิดเอาให้เงินมาเท่าไหร่ แล้วเราตอบเขาอย่างนั้นผมบอกท่านบอกเขาจะเอาความจริงไงผมก็ตอบอย่างนั้น เขาบอกแล้วเราจะทำยังไงกับมันอย่างนี้ ผมบอกคนนี้ก็ต้องคุยกับสโมสรท้องถิ่นแล้วให้สโมสรท้องถิ่นออกไปดูใน100เครื่องตัวนั้นว่าณวันนี้เนี่ยพอจะบูรณะขึ้นมาได้ไหม นี่คือเหตุผลทำไมเราถึงต้องก้าวขึ้นมาถึงขนาดนี้ คุณชวนเนี่ยแกจะรู้ดีเพราะผมพาแกไปดูไอ้เครื่อง100เครื่องนั่นแหละ สภาพดูไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่อยู่ที่แห่งนี้ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ คนที่ไม่เคยออกไปทางครูทางผู้ในการโรงเรียนเขาอยู่ในท้องที่เขาจะรู้อยู่แล้วของเขาเองเพียงแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดแต่ท่านสมาชิกที่เป็นโรตารี่ทั้งหลายนะครับผมบอกท่านอย่างนี้ว่าถ้าท่านมีเวลามีโอกาสสักนิดนึงเนี่ย ท่านลอง ออกไปดูโรงเรียนที่ห่างจากตัวนครสัก50กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยท่านลองไปดูความเป็นอยู่ แล้วท่านลองไปสัมผัสเขาจริงๆไปนั่งคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้แล้วให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย บอกให้ฟังแล้วให้พา survey รอบโรงเรียน ท่านอย่าไปเชื่อผู้อำนวยการหมดนะ ผมพูดตรงนี้ต่อหน้าได้อย่าไปเชื่อผู้อำนวยการทั้งหมดเพราะผู้อำนวยการจะบอกว่าจะต้องการนู่นต้องนี่ได้บอกมาประมาณ100ข้อแหละ ท่านไปดูแล้วท่านจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆว่าบางอย่างถ้าท่านไปเห็นของสโมสรมีตาโรตารี่อยู่แล้วท่านจะทำใจไม่ได้ว่าอันนี้คือโรตารี่ เพราะสิ่งเหล่านี้เราซึ่งออกไป survey เราซึ่งออกไปสำรวจออกไปประเมินเราพบมาหมด เราถึงกล้าพูด เราถึงกล้ามาพูดให้ฟังว่าทำไมเราตัดสินใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันแม้แต่ทางสุราษฎร์ธานีเอง ผมก็ยังยืนยันทางสุราษฎร์ธานีว่าถ้าท่านคิดจะทำเรื่องเครื่องกรองน้ำท่านไม่มีโอกาสที่จะไปทำเครื่องกรองน้ำขนาดเล็ก ถ้าอยู่ในรอบนอก เราไปเจอผู้ในการโรงเรียนท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาถามผมว่าผมเคยเห็นหินปูนไหม หินปูนนะผมบอกเห็นเขาบอกแต่ที่นี่ของเขาเนี่ยถ้าเอาน้ำใส่ในขันเนี่ยเอาน้ำใส่ในขันนะครับทิ้งไว้สัก ระยะหนึ่งเนี่ยหินปูนมันจะลอยเป็นแผ่นอยู่ก้นขันเลยแล้วเทน้ำทิ้งออกมาเป็นเหมือนกับขนมเค้กแผ่นหนึ่งเลย เขาบอกผมอย่างนี้อ่ะ อันนี้คือคนท้องถิ่นเป็นคนบอกเราซึ่งเป็นข้อมูลอย่างดี นั้นสิ่งนี้เราไปโรงเรียนแห่งหนึ่งเขาบอกเขาก็พาไปดูอ่างน้ำ เขาบอกท่านดูเนี่ยสนิมทั้งนั้นเลย ที่ให้เราดูเขารู้ดีกว่าเราอีก พอตรงนั้นเสร็จเราก็ตรงนั้นเนี่ยมาแก้ปัญหาว่าคุยกับคนที่ออกแบบว่าถ้าปัญหานี้เราจะแก้อย่างไร เพราะนั้นในโรงเรียนที่ทำเลยออกมา เห็นข้างนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลย3ถังมีเหมือนกันหมดเลย แต่ข้างในไม่เหมือนกันสักโรงเรียนหนึ่งเพราะขึ้นอยู่กับสภาพน้ำของเขา นี่คือการทำงานของเรา เราไม่ได้ไปนั่งเพื่อซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วไปใส่ปุ๊บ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 จบไม่ใช่ เราคุยกันเยอะ ถามคุณสันติศักดิ์ได้ผมคุยกันหลายรอบ ผมบางครั้งผมขอแล้วให้เติมตรงนี้เข้าไป ถามว่าจริงไหมบางทีบางเรื่องเขาไม่ให้ผมบอกให้ใส่เข้าไปด้วย ใส่ฟรีนะไม่ได้ใส่เสียตังค์ ขอฟรีๆ เพราะซื้อไปแล้วอ่ะขอเพิ่มอ่ะ นะครับอันนี้เป็นเล่าให้ฟังเพราะนั้นขอให้ทุกคนสมาชิกโรตารี่ทุกคนมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ย เราเหนื่อยนะครับถามว่าผมเหนื่อยไหมผมเหนื่อย เพราะเมื่อเช้าผมออกจากบ้านตี 4ผมยังไม่ได้พักเลย คุณชวนเหนื่อยไหมเหนื่อย เจ้าหน้าที่ของคุณชวนเหนื่อยไหมเหนื่อย คุณสันติสุขเหนื่อยไหมเหนื่อยทุกคน สมาชิกที่ไปพบผมแต่โรงเรียนเหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะทุกคนต้องไป แต่พอไปแล้วเราเห็นในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไปช่วยเขาแก้ปัญหา ความเหนื่อยหาย ถามพี่ตู่ได้วันนี้ พี่ตู่เขาไม่คิดหรอกว่าผมจะไปนั่งแล้วผมจะไปอธิบายพี่ตู่บอกว่าทำไมรู้เยอะอย่างนี้ ก็นั่งอธิบายเขาให้แก้ปัญหายังไงให้ต่อยอดมันเหมือนกับไปสอนเขาขายของสอนเขาแก้ปัญหาสอนเขาทุกอย่าง ผมไม่ได้รู้มาก่อนนะครับผมก็ลักจำมาเรื่อย ไปโรงเรียนแห่งหนึ่งก็จำมาไปโรงเรียนแห่งหนึ่งก็จำมาเรื่อยๆ นะครับก็ฝากไว้สำหรับสมาชิกโรตารี่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ ฝากให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านเก่าๆท่านโรงเรียนเก่าที่รับเครื่องไปแล้วที่ผมยังไม่ได้ไปคงได้เจอกัน2วันนี้ ฝากกับผู้อำนวยการโรงเรียนใหม่ที่กำลังอยู่ในแคนดิเดตของการจะรับเครื่องพิจารณาให้ดี นะครับผมไม่ได้ขู่ท่านนะแต่ถ้าท่านทำได้มันประโยชน์มหาศาลผมยืนยันอย่างนั้นเพราะมีโรงเรียนที่ทำได้แล้ว 2-3 โรงเรียน